สวัสดี ปีใหม่ครับ ยิน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อาการต้นคริสต์มาสนี่นะครับ ครับวันนี้วันเกิดย่าครับ วันนี้มีปลาเกิดคุณย่านะคะ มีให้เล่นน้ำด้วย แล้วก็มีให้ขี่รถดาราด้วยครับ วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะว่ายน้ำกันค่ะ ใช่ครับ แล้ว ผมไม่ว่ายน้ำครับผมจะขี่รถดาราครับ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาขับรถให้ดูนะคะ
ขับกับใครครับเราได้มาขับกับใครครับ
ก็ขับกับพี่เจครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขับให้ดูนะครับเดี๋ยวขับ
แล้วนี่แต่งตัวอะไรครับ เป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัวซานตาคลอสเก็บมือก่อนนะครับ
ซันตาเอลใช่ไหมอ่ะ แล้วเนี่ยซันตี้
ซานตาคลอส
อันนี้เป็นซันตี้ใช่ไหม อ่ะลุย
ครับเดี๋ยวแข่งให้ดูนะครับ
ลุย
ไป
นี่ครับลุย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง ครับ
แล้วทำไมต้องถือตุ๊กตาด้วย
ก่อน
<laughs> เพราะว่าจะให้กิกกี้ถ่ายด้วยกิกกี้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 กิก
บายค่ะบาย พี่แมวพี่แมว